โยสวัสดีวัยรุ่น Bloxfruit กันด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับการแจกไก่ตันของเรานะครับ อันนี้ผมก็ได้เตรียมรหัสมาสองรหัสเลยนะครับ เพื่อที่จะแจกให้กับคนดูนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสแรกนะครับที่จะแจกนะครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมารีวิวกันเลยครับว่าไก่ตันตัวแรกเรามีอะไรบ้างต้องบอกเลยว่าสองรหัสนี้ค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นไก่ตันที่ผมได้ไปหาซื้อมาแล้วก็มาแจกให้กับคนดูนะครับ เห็นบ่นกันว่า ยังไม่มีใครได้เลยหรือว่ามีคนได้ไปแล้วอะไรยังไงก็ตามนะครับ เดี๋ยวจะมาแจกให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ แบบว่าไม่มีคลิปอะไรที่จะทำแล้ว <laughs> ก็มาแจกไก่ตันให้กับคนดูดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูที่กระเป๋ากันก่อนเลยครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็จะมีดาบคู่ด้วยนะครับ แล้วก็เคียวด้วยเลเวลสามร้อย อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โห นี้มีเยอะมากเลยนะ ต้องบอกเลยว่าไก่ตันตัวนี้สุดจัด อันนี้มีสามดาบของโซโลด้วยนะครับ เล่มหนึ่งนะครับ คาร์เบนเดอร์ด้วยนะ นี่มีดาบนี้ด้วย แบตเตอรี่เท่าไหร่ ตุ้ม อันนี้ไม่ได้เปิดเสียงนะครับทุกคน ไม่ได้เปิดเสียงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆเลย ดาบก็จะมีประมาณนี้เนาะ สวอต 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 ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลย เหมือนดาบที่โลกหนึ่งมีแค่ saber ปะ เออ แล้ว แล้วก็นี้ด้วยเนาะ มีสองเล่ม นี่มีหอกคาตาคุริด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนปืนมีสองอันเนาะ มีปืนอุซบแล้วก็ของแฮนค็อก accessory ก็จะมีผ้าคลุมคาตานะครับ ผ้าพันคอ ก็ยังไม่ครบเท่าไหร่เนาะ แล้วก็อันนี้อะไร ผลปีศาจนะครับ ผลปีศาจก็จะมีผล เควกด้วยเนาะ ผลแสง ผลไดมอนด์ ผลน้ำแข็ง โอ้ มีเยอะนะนี่ แต่ แต่ แต่กระจอกไปนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ไอเทม ก็จะมีกระจกด้วยนะครับ พร้อมที่จะทำเผ่า วี ซี ด้วยเนาะ ปึ๊บ มีตามนี้เลย มีโบนด้วยตั้งเยอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ status ก็จะประมาณนี้นะครับ ผล ไม่ใช่ดิ อันนี้ อ่า เผาเออนะครับ เผาเออ แล้วก็ผลนี้ตื่นไหม ทุกคนผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าตื่นมันจะเป็นยังไง เฮ้ย น่าจะตื่นปะ น่าจะตื่นหมดแล้วไหม หรือว่ายัง เฮ้ย ทุกคนไม่ใช่มันตื่นแล้วเหรอ น่าจะเป็นผล dark ตื่นเนาะ ใช่ไหม ปุ๊บ เนี่ย เหมือนผม เพราะว่าผมเล่นตอนแรกผล dark มัน มันไม่ใช่แบบนี้เนาะ เนี่ย เออ สกิล F สกิล F คือ warp เหรอ ปึ๊บโอเคก็จะประมาณนี้ถ้าตื่นไม่ตื่นยังไงก็ขอไปด้วยนะครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาได้โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยสำหรับการแจกรหัสนะครับผมจะให้ทุกคนสุ่ม เลขท้ายสามตัวเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าไม่สุ่มมันก็ ถ้าใครเข้ามาช้าก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะก็คือจะให้สุ่มดีกว่าเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ ได้ทุกคนเลยนะครับใครที่แบบสุ่มได้ดวงดีอะไรก็ได้กันไปเลยเนาะเออไหนมาดูดีว่ามีผลปีศาจอะไรครับบ้าง ปึ๊บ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  โอเคไม่มีอะไรเลยแล้วก็มีเงินห้าสิบล้านแล้วก็เงินม่วงหก หกหมื่นสี่นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็มีหมัดก๊อตด้วย หมัดก๊อตก็ตันแล้ว รีวิวอะไรอีกอะหมดยังผลตื่นไม่น่าผลถาวรไม่น่ามีมั้ง ปึ๊บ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 โอเคไม่มีนะ เกมวง game pass status ตามนี้เลย item ก็ตามนี้เลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เลยแล้วกันนะครับแล้วทุกคนก็ไปสุ่มกันเอาเนาะ ว่าใครดวงดีก็ได้ไป สำหรับใครที่สุ่มได้ก็รบกวนนิดนึงนะครับช่วย ช่วยคอมเมนต์หน่อยเพราะว่าผมก็อยากรู้นะครับว่า อ่าใครได้แล้วอะไรอย่างนี้เนาะเออทุกคนแล้วก็นี้ด้วยนะครับอันนี้สำคัญมาก สำหรับใครที่อยากรู้ว่าผมจะมาทำ คลิปอ่าแจกไก่ตันอีกอะรบกวนไปกดไลค์เพจนะครับเพราะว่าผมจะ อ่าโพสต์บอกในนั้นนะครับว่าวันนี้มีแจกไก่ตันอะไรอย่างนี้เนาะก็ให้ทุกคนเตรียมตัวอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้แล้วก็ฝากทุกคนไปกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดแจ้งตรงแจ้งเตือนไลค์เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมา แจกไก่ตันให้เรื่อยๆเลยโอเคก็ตามนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้เลยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรหัสต่อไปกันเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนก็มาต่อรหัสที่สองกันเลยนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูที่ไอเทมกันก่อนเลยนะครับว่า มีอะไรบ้าง นี่ไอเทมก็จะเหมือนตัว เมื่อกี้เลยเนาะ เหมือนกันเด้เลยปะ แต่มีซูซุยซูซุยซูซุยเข้ามาเล่มหนึ่งนะครับ เออเหมือนเขาหาดาบมาได้เล่มหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีดาบคู่แล้วก็เคียวนะครับ ตามนี้เลยแล้วก็ใช้ผลประตูด้วย หมัดก็อดฮิวแมน ครบนะครับ ส่วนปืนก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ accessory นี่มีบอกแอดมินด้วย ไอ้รหัสเมื่อกี้มีหรือเปล่าไม่รู้ลืมดูนะครับก็จะมีนี่ด้วยเนาะ สามารถวาร์ปเล่นได้ ปึ๊บผลปีศาจก็จะมีตามนี้เลยนะครับนี่มีผลแมกมาด้วยผลแสงผล diamond ผลไอซ์ dark นะครับไฟ ผลพวกนี้ก็สามารถเอาไปลงดันได้นะเยอะมากเลย แล้วก็อันนี้อะไร นี่แล้วก็จะมีกระจกแล้วก็อันนี้เขาไม่รู้เรียกว่าอะไรเนาะมีกระจกมีนี่มีนี่มีนี่นี่ตามนี้นะครับอุ้ยทุกคนดูโบนนี่สามารถไปสุ่มเล่นกันได้นะมีตั้งสี่พัน โอเคแล้วเผาก็จะเป็นเผาอ่า แรบบิทนะครับเผากระต่าย Status ก็จะตามนี้เลยเนาะ item ปุ๊บไม่มีอะไรละก็จะประมาณนี้ปุ๊บปุ๊บรีวิวแบบรวดเร็วนะครับ เงินก็จะมี สามสิบ เอ็ม แล้วก็เงินม่วงอีก สามสิบหมื่นนะครับเออสามสิบหมื่นไปเลยทีเดียว ดาบคู่ skill ยังไม่ตันนะมีแค่ skill อ่ะ skill Z นะครับนี่เฮ้ยเท่งวะ แล้วก็ผลประตู mastery ครบหมดนะครับ นี่ก็จะ warp ไปแต่ละเกาะได้อ่าเดี๋ยวเราลองไป mission โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มผลปีศาจให้คนดูนะครับเมื่อกี้ก็ สุ่มเล่นไปแล้วมันได้ผล dark แล้วผมก็ อ่ากดจัดเก็บไปแล้วนะครับลืมอัดคลิปเนาะ เออ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ว่าจะได้ผลดีไหมปึ๊บ โย โอ้ทุกคนได้ผลไอวะ จัดเก็บได้ไหม โอเคจะเก็บไม่ได้วางไว้ตรงนี้แหละ <laughs> เพราะว่าในตัวมันมีแล้วเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้เหมือนเดิมนะครับให้ทุกคนสุ่มเลขท้ายสามตัวเหมือนเดิมนะครับใครที่ มีด้านการเดาที่สุดยอดก็สามารถเดาเต็มที่ได้เลยนะครับมีโอกาสได้ทุกคนแน่นอนนะจ๊ะ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วมันก็หมดแล้วปะมันก็จะมีประมาณนี้แหละ status อะไรเรียบร้อย max ตัน พี พี เหรอสู้เขาได้ไหมนี่ เปิดฮาคิเออทุกคนแล้วก็จะมีตัวเมื่อกี้ก็จะมีฮาคิเอ่อ ฮาคิ rainbow ด้วยนะ ไว้ดูดิมันใส่เราอะ ปุ้ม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 อุ้ยตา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 ย ตาย <laughs> ทุกคนเรา warp ดีออกมาได้นะครับ เฮ้ยไปตามเรามาได้เหรอแกไปเปล่า ไปแล้วจ้า พี พี ไม่เป็นนะผลดีเออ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  โอเค warp มาปุ๊บตายปั๊บอะทุกคนเสียค่าหัวไปหมื่นหนึ่งด้วยนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับมีฮาคิ rainbow ทั้งสองตัวเลยที่เมื่อกี้รีวิวไปเนาะ ก็ item ก็จะมีตามที่เห็นเลยนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละ ปึ๊บ ลงน้ำได้ไหม จะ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 ไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นให้พร้อมกันเลยดีไหมไล่ทุกคนไปสุ่มเอานะครับว่าจะได้รหัสอะไรเนาะ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับว่าใครจะได้ไก่ตันอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย เดี๋ยวมาเจออีกเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ